กับเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ดิฉันพรรณพร สงวนเขียวผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกลาง ขอรายงานผลการปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับข้อตกลงในการพัฒนางานประกอบการเลื่อนเงินเดือนของผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ภายใต้การดำเนินงาน สาม องค์ประกอบด้วยกันนะคะ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง องค์ประกอบที่สองคือในเรื่องของการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา และองค์ประกอบที่สาม การประเมินตนในด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรมของผู้บริหารสถานศึกษา ในด้านที่หนึ่งการบริหารงานวิชาการแนวคิดที่สำคัญที่สุดก็คือปลูกฝังสร้างโรงเรียนวัดกลางให้เป็นตักศิลาแห่งวิชาการของอำเภอสทิงพระ ที่ยืนหยัด คู่ชาวอำเภอสทิงพระมาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันและอนาคต ในส่วนของการบริหารงานวิชาการจะมีการวางแผนและพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ ซึ่งในส่วนของมาตรฐานการเรียนรู้ของเราและก็ตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนของเราแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือนักเรียนปกติ ซึ่งใช้มาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรที่ค่อนข้างจะนิ่ง พัฒนาเสร็จสิ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือในส่วนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ใช้มาตรฐานและตัวชี้วัด ฉบับปรับปรุงแก้ไข สองพันห้าร้อยหกสิบ การปรับปรุงแก้ไขเสร็จสิ้นทุกชั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เนื่องจากสถานการณ์ภัยคุกคามในปัจจุบัน ไม่สามารถที่จะนำมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรเนี่ยมาใช้กับนักเรียนในกลุ่มปกตินี้ได้ เพราะว่า ถูกข้อจำกัดในเรื่องของระยะเวลาเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนไม่สามารถดำเนินการตามปกติได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีการวางแผนร่วมด้วยช่วยกันทั้งครูนักเรียนและก็ผู้ปกครองที่จะนำตัวชี้วัดของหลักสูตรไปสู่ตัวผู้เรียนให้เป็นผลสำเร็จ ก็ได้นำแนวทางของสงขลาแซนด์บ็อกซ์โดยการวิเคราะห์หลักสูตรที่ต้องรู้มา จัดทำเป็นกำหนดการสอนและเทคนิควิธีการที่จะนำไปใช้กับนักเรียน ในส่วนของการ พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ก็จะมีนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือนักเรียนกลุ่มเด็กพิเศษเรียนร่วม ซึ่งไม่ว่าสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิดจะมีหรือไม่มีนะคะ กลุ่มนี้จำเป็นที่จะต้องมีการ กำหนดมาตรฐานและตัวชี้วัดใหม่ขึ้นทุกปีให้สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล เพราะฉะนั้นในส่วนของมาตรฐานและตัวชี้วัดของนักเรียนกลุ่มพิเศษเรียนร่วมหรือว่านักเรียนพิการเก้าประเภทเนี่ยจะต้องมีการกำหนดตัวชี้วัดร่วมกันระหว่างครูนักเรียนและก็ผู้ปกครอง ไม่สามารถใช้ตัวชี้วัดตามหลักสูตรปกติได้แต่ใช้มาตรฐานตาม เอ่อ ใช้ มาตรฐานตาม มาตรฐานการเรียนร่วมนะคะก็คือสามารถพัฒนาผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพเพราะฉะนั้นคำว่าศักยภาพของนักเรียนในแต่ละบุคคลเนี่ยย่อมแตกต่างกันบางคนก็มีปัญหาในเรื่องของการอ่านบางคนก็มีปัญหาในเรื่องของการเขียนเพราะฉะนั้นการจัดทำตัวชี้วัดเนี่ยจะต้องมีการพัฒนา ทุก เอ่อจะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะต้องมีการจัดทำแผน ไอ ไอ พี และแผน ไอ อี พี มารองรับนี่คือในลักษณะพิเศษของโรงเรียนวัดกลาง สำหรับการบริหารงานวิชาการที่สำคัญ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะก็คือในเรื่องของการสนับสนุนหรือส่งเสริมการนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในเรื่องของการ จัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิดซึ่งจำเป็นที่จะต้องใช้ในเรื่องของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นการจัดทำสื่อและส่งเสริมในการพัฒนาตรงนี้ส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของสื่อออนไลน์ค่อนข้างที่จะที่จะมากยกตัวอย่างเช่น การจัดทำแบบฝึกออนไลน์การจัดทำสื่อออนไลน์คลังความรู้ออนไลน์สำหรับนักเรียนแต่ละระดับชั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริม นอกจาก สื่อเทคโนโลยีแล้วเรายังใช้ในส่วนของเทคนิควิธีการเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็คือในเรื่องของการเปิดคลินิกที่โรงเรียนวัดกลางเพื่อที่จะให้คำปรึกษาของนักเรียน ทั้งเจ็ดวันนะคะถ้าเกิดนักเรียนมีปัญหาในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ก็สามารถที่จะขอคำแนะนำปรึกษาจากคุณครูด้วยเนื่องจาก เราไม่สามารถที่จะให้บริการแบบปกติได้จะต้องปฏิบัติตามมาตรมาตรฐานที่คณะกรรมการควบคุมและป้องกันโรคเนี่ยกำหนดเพราะฉะนั้น การเปิดคลินิกทางวิชาการให้กับนักเรียนเนี่ย เราก็จะมีสถานที่ที่กำหนดแล้วก็มีเรื่อง ระยะห่างแล้วก็ควบคุม จำนวนนักเรียนในระยะที่เหมาะสม ประมาณ สำหรับการบริหารงานวิชาการในเรื่องที่สองในระยะหกเดือนที่ผ่านมาก็คือในเรื่องของการ ริเริ่มและพัฒนาหลักสูตรสมรรถนะของนักเรียนโรงเรียนวัดกลางในขณะนี้เราได้มีการประชุมวางแผนกำหนดกรอบ การดำเนินงาน เรื่องหลักสูตรสมรรถนะออกเป็นหกด้านนะคะยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของด้านการจัดการตนเองอย่างมีความสุขการคิดชั้นสูงและการสื่อสารด้วยภาษาเป็นต้น ขณะนี้ กรอบ ชัดเจน และก็วิธีการที่จะนำไปสู่การปฏิบัติก็มีการมานั่งคิดวิเคราะห์ แล้วก็สังเคราะห์ว่ากิจกรรมหรือวิธีการใดบ้างที่สามารถนำนักเรียนสู่สมรรถนะสำคัญที่เราต้องการในหกด้านนั้น การดำเนินงานด้านวิชาการในเรื่องที่สามก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีที่นักเรียนสามารถเข้าถึงสื่อและแหล่งเรียนรู้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โรงเรียนได้มีการจัดทำวิดีทัศน์ออนไลน์ประกอบการสอน มีการจัดทำแบบฝึกหัดโดยใช้โปรแกรม Live Worksheet มีการจัดทำแบบฝึกออนไลน์ สื่อออนไลน์ เป็นต้น ซึ่งตัวชี้วัดที่ดำเนินการในเรื่องของ เอ่อการพัฒนาสื่อนั้นก็คือครูทุกคนจะต้องมีสื่ออย่างน้อยคนละ ห้า ชิ้นในหนึ่งภาคเรียน แล้วก็ณปัจจุบัน ประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่สี่ก็คือเป็นการแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำด้วยวิธีการที่หลากหลาย ซึ่งที่ผ่านมาโรงเรียนได้ดำเนินการนำแนวทางของสงขลาแซนด์บ็อกซ์เนี่ยมาใช้เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของนักเรียนนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของการช่วยเป็นธุระในการจัดหาสื่อเทคโนโลยีที่สำคัญที่จำเป็นที่จะต้องใช้งานในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด ซึ่งจะจำเป็นต้องใช้วิธีการออนไลน์เข้ามาช่วยนะคะ โรงเรียนได้ดำเนินการขอบริจาคคอมพิวเตอร์ แล้วก็โทรศัพท์สำหรับผู้มีจิตศรัทธาเพื่อนน้องใช้ในการจัดการเรียนรู้นะคะ ปัจจุบันในระยะ หก เดือนก็มีผู้บริจาคจำนวน สิบห้า เครื่องด้วยกัน ก็สามารถที่จะทุเลาเบาบาง แล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในระดับหนึ่งสำหรับผลกระทบเชิงบวกในเรื่องของการบริหารงานวิชาการก็คือโรงเรียนวัดวัดกลางเนี่ยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนค่อนข้างที่จะดีในเรื่องของการดำเนินงานวิชาการและก็ในเรื่องของการช่วยอบรมบุตรหลานนะคะ เรื่องที่สองในเรื่องของผลกระทบเชิงบวกก็คือคุณภาพของนักเรียนในสถานการณ์ภัยคุกคามเนี่ยเขาก็สามารถที่จะวัดสมรรถนะนักเรียนอย่างแท้จริงได้ ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนของเราเนี่ยได้สอบเข้าแข่งขันโรงเรียนยอดนิยมประจำจังหวัดไม่ว่าโรงเรียนมหาวชิราวุธและก็โรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณนะคะ ซึ่งเด็กของเราเนี่ยไม่ได้ผ่านในเรื่องของการเรียนพิเศษหรือพัฒนานอกเหนือจากหลักสูตรปกติเลยนะคะ ปรากฏว่านักเรียนของเราจำนวนสองคนได้แก่เด็กชายกิติพจน์เนี่ยสามารถสอบเข้าเรียนต่อในโครงการ ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม เอ ของมหาวชิราวุธได้ ส่วนคนที่สองก็คือเด็กชายกิติพงศ์สุโคเนี่ยสามารถสอบเข้าห้องเรียนพิเศษโครงการ เอส เอ็ม อี ของโรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณได้ ซึ่งร้อยละของนักเรียนที่ไปสอบแข่งขันในโรงเรียนยอดนิยมเนี่ย นักเรียนของเราไปสองคนสอบได้ทั้งสองคนก็ถือว่า ผลสำเร็จของของโรงเรียนวัดกลางเนี่ยอยู่ที่ร้อยละร้อย สำหรับการประเมินผลการปฏิบัติงานในองค์ประกอบที่หนึ่งในเรื่องของด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นะคะ สิ่งที่โรงเรียนได้ดำเนินการก็คือ ดำเนินการ บริหารสถานศึกษาภายใต้ภารกิจของสถานศึกษานิติบุคคลโดยใช้ นโยบายนะคะผู้บริหารกำหนดนโยบายและใช้แผนปฏิบัติในการปฏิบัติการในการขับเคลื่อนทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาศัยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายไม่ว่าทาง โรงเรียนครูผู้ปกครองคณะกรรมการศึกษาและชุมชนผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมานั้นก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะคะประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนวัดกลางก็สามารถที่จะ แก้ไขได้ แก้ไขได้ทันท่วงทีแล้วก็ได้รับการชื่นชมนะคะจาก ทุกฝ่ายว่าเป็นโรงเรียนที่มี คุณภาพในอำเภอสทิงพระ ด้านที่สามการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมนะคะซึ่งซึ่งสิ่งที่โรงเรียนได้ดำเนินการ ในปีนี้ก็คือในเรื่องของการนำนวัตกรรมที่สำคัญมาใช้ให้เหมาะสมกับ เหตุการณ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์เพราะฉะนั้น กลยุทธ์ที่ ผู้อำนวยการได้นำมาใช้ในปีนี้ก็คือในเรื่องของ การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ พีชโมเดลสู่ความยั่งยืนนะคะเพื่อให้ครู นำไปใช้ ในการแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้หรือการพัฒนา คุณภาพของนักเรียนซึ่ง ครูก็ได้รับทราบนโยบายและก็นำสู่การปฏิบัติอย่างชัดเจนให้เห็นเป็นรูปธรรมอยู่ในขณะนี้ องค์ประกอบที่หนึ่งด้านที่สี่ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่ายเนี่ยโรงเรียนก็ได้เสริมสร้างความร่วมมือระหว่าง โรงเรียนและชุมชนได้เป็นอย่างดีก็คือมีการ ประสานงานมีการติดต่อและการให้ความร่วมมือกัน ตลอดเวลาในทุกเรื่องนะคะในเรื่องของ ระบบระเบียบราชการ ที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนก็ได้รับความร่วมมือจาก ดียิ่งจากพันธมิตรยกตัวอย่างเช่น รพสตตำบลกระดังงาเนี่ยได้ความช่วยเหลือในเรื่องของการ ตรวจ โควิดกับนักเรียนและบุคลากรของโรงเรียนวัดกลางได้คำแนะนำและความช่วยเหลือในการป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคโควิดในสถานศึกษา อีกหน่วยงานหนึ่ง ก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างดีก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลกระดังงาซึ่ง ได้งบประมาณได้ให้งบประมาณสนับสนุนนะคะในการจัดซื้อชุด เอ ที เค วัสดุอุปกรณ์อื่นๆเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด เพื่อที่จะให้โรงเรียนเนี่ยขับเคลื่อนการเรียนการสอนได้อย่างเป็นปกติองค์การบริหารส่วนตำบลกระดังงาโดย ท่านนายกนายณัฐวุฒิแสงสีคำเนี่ยก็ได้สนับสนุนงบประมาณมาเป็นจำนวนเงิน เก้าหมื่นสี่พัน บาท การดำเนินงานในองค์ประกอบที่หนึ่งด้านที่ห้าด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ซึ่งข้าพเจ้าก็ได้มีการพัฒนา ตนเองด้วยการเข้ารับการอบรมและการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองนะคะซึ่งชั่วโมงที่ได้รับการพัฒนาก็ถือว่า เพียงพอ มีมากเพียงพอตามเกณฑ์ที่กกส ได้กำหนดนอกจากนั้นเป้าหมายในการพัฒนาตนเองส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของการที่นำมาใช้ในการปฏิบัติงานจริงส่วนในเรื่องของบุคลากรตัวเองก็ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาในรูปแบบของการ อบรมให้ความรู้แล้วก็การถ่ายทอดนะคะความรู้ให้กับเขาในลักษณะของงาน on the job training หรือการจัดทำเป็นแผนงานโครงการ ตามฝ่ายงานต่างๆเนี่ยเขามีความคิดเห็นว่าควรจะมีการพัฒนาทักษะให้กับคุณครู ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็การนำไปใช้ประโยชน์จริง ต่อไปก็จะเป็นความสำเร็จในการพัฒนางานในประเด็นที่ท้าทายที่ข้าพเจ้าได้ทำข้อตกลงกับผู้บังคับบัญชาก็คือในเรื่องของการพัฒนาระบบ ดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้กลยุทธ์ Peace Corps Model สู่ความยั่งยืนนะคะที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนวัดกลางได้นำกระบวนการนำแนวทางของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเนี่ย ไปใช้ไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิดปรากฏว่านักเรียนของเราได้รับการช่วยเหลือในระดับในระดับที่น่า พึงพอใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ สามารถที่จะดำเนินการบรรลุเป้าหมายที่เราต้องการก็คือนักเรียนของเราทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในส่วนของเป้าหมายเชิงปริมาณ ส่วนเป้าหมายเชิงคุณภาพก็คือบุคลากรของโรงเรียนวัดกลางมีความตระหนักและให้ความสำคัญของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีนวัตกรรมการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็งมีประสิทธิภาพ นักเรียน เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานและสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สำหรับการประเมินองค์ประกอบที่สองการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษานะคะ ข้าพเจ้าเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนร่วม ในเรื่องของการพัฒนา เรื่องการศึกษาไม่ว่าตามคำสั่งของเขตพื้นที่การศึกษา ศูนย์เครือข่ายอำเภอสทิงพระ หรือ หน่วยงานด้านการศึกษาที่เกี่ยวข้องที่ได้ เชิญหรือข้าพเจ้าเนี่ยอาสาสมัครเข้าไปนะคะ ซึ่งการปฏิบัติงานก็ถือว่าได้รับการยอมรับ ในระดับหนึ่ง แล้วก็ผลสำเร็จของงานถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับการประเมินในองค์ประกอบที่สามในเรื่องของการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจรรยาบรรณและวิชาชีพนะคะ ซึ่งข้าพเจ้า ได้ ยึดถือการ ปฏิบัติตามระเบียบหรือธรรมเนียมธรรมเนียมประเพณีของการเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ยอย่างเคร่งครัดโดยอาศัยกฎระเบียบแล้วก็วินัยเนี่ยเป็นตัวตั้งและที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าปฏิบัติยกตัวอย่างเช่นหนึ่งยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขข้าพเจ้าก็มีเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่องข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริตมีจิตสำนึกที่ดีมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาข้าพเจ้ามีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกและกล้ากระทำใน สิ่งที่ถูกต้องซึ่งคุณธรรมเหล่านี้ข้าพเจ้าก็ได้รับการยอมรับในความกว้างของสังคมและก็ที่ผ่านมาก็ได้รับ ยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นข้าราชการที่มีคุณธรรมจริยธรรมมีวินัยและผลการปฏิบัติงานดีเด่นของอำเภอสทิงพระส่วนเรื่องของการกล่าวหาทางวินัยหรือความมัวหมองทางด้านศีลธรรมเนี่ยยังไม่มี ปรากฏ ให้เห็นค่ะ